สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่ในยกมาจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษล้วนๆเลยดูคู่แรกไปที่เวลาตีสองครึ่งนะฮะไปดูเบรนท์ฟอร์ดครับเจ้าบ้านทีมอันดับสิบสี่วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางวูฟแฮมตันทีมอันดับสิบเอ็ดนะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นวูฟเอาชนะสองประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับเบรนท์ฟอร์ดไม่ค่อยดีนะครับชนะหนึ่งแพ้สี่ครับเกมล่าสุดก็แพ้แอสตันวิลล่าสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางวูฟชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดเอาชนะเชลซีมาแบบยอดเยี่ยมนะครับ สองหนึ่ง ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวันนี้เบรนท์ฟอร์ดตรงกลางลงแน่ๆครับคริสเตียนนอร์การ์ดครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางยูแอนวิซ่านะครับส่วนทางวูฟเนี่ยตรงกลางมาริโอเลมิน่านะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางฮวางฮีชานครับก็ต้องบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดภาพรวมดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าเกมในบ้านไม่ได้แย่นะครับพวกเขาชนะมาสามจากห้าเกมหลังสุดแบบยิงกระจายด้วยต้องมาเจอกับวูฟที่ภาพรวมดูดีกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าเกมเยือนต้องใช้คำนี้เลยครับอย่างกากครับแพ้มาสี่เกมติดๆนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้เบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านด้วยด้วยเสียงเชียร์ที่ น่าจะพอจะให้กำลังใจพวกเขาได้ดีเนี่ยผมมองว่าน่าจะเอาชนะวูฟที่เล่นเกมเยือนได้แย่สองประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองเราไปดูลอนดอนดาร์บี้แมตช์กันนะครับในเวลาตีสองครึ่งครับไปดูเชลซีครับทีมอันดับสิบวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางคริสตัลพาเลสทีมอันดับสิบห้าครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นเชลซีเอาชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับเชลซีดูดีกว่าชัดเจนนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดก็เอาชนะวูฟมาแล้วฮะ สองหนึ่ง อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับส่วนทางพาเลสเป็นการเสมอสามแพ้สองครับเกมล่าสุดเสมอทางไบรตันมา หนึ่งหนึ่ง ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้ครับเชลซีที่ตรงกลางคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับและหน้าเป้าจะเป็นทางอามาโดโบรยาครับ ส่วนทางพาเลสเนี่ยจะมีทางจอร์แดนอายิวกับทางชองฟิลิปมาเตต้าในแนวรุกครับก็ต้องบอกว่าเชลซีแม้ว่าจะทำให้แฟนๆผิดหลังผิดหวังมาครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ว่าเกมในบ้านยังขายได้นะครับพวกเขาไม่แพ้มาสามเกมติดๆในบ้านแบบชนะสองนะครับต้องมาเจอพาเลสที่ มีเกมเสมอกับซิตี้นะที่ดูดีนอกนั้นดูไม่ได้เลยนะครับภาพรวมพวกเขาคือไม่ชนะใครมาเจ็ดเกมติดๆแถมเกมรับเสียประตูง่ายมากๆครับเพราะนั้นดูแล้วแม้ว่าพาเลสจะทำได้ดีในลอนดอนดาร์บี้แมตช์หลายๆแมตช์ที่ผ่านมาแต่ผมมองว่าสภาพนี้ เชลซีก็กดดันแบบนี้น่าจะผ่านได้ครับเชลซีจะเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลสสองประตูต่อหนึ่งครับ คู่สุดท้ายไปที่เวลาตีสามครึ่งนะครับไปดูเกมที่กูดิสันพาร์คกันครับเอเวอร์ตันครับเจ้าบ้านทีมอันดับสิบหกวันจะเปิดบ้านเจอทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับห้านะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นซิตี้เอาชนะ สามศูนย์ ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับเอเวอร์ตันเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดแพ้สเปอร์มา สองหนึ่ง ครับส่วนทางซิตี้ชนะสี่เสมอหนึ่งครับเกมล่าสุดเล่นในนัดชิงชนะเลิศแชมป์สโมสรโลกเอาชนะฟลูมิเนนเซ่มา สี่ศูนย์ ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเอเวอร์ตันมีตรงกลางจะมีทางอามาดูโอนาน่านะครับและหน้าเป้าจะเป็นทางโดมินิกคาร์เลวินส์ครับส่วนทางซิตี้ แจ็คกรีลิชลากเลื้อยด้านซ้ายครับและหน้าเป้าตัวนี้จะเป็นทางคูเลียนอัลบาเลสครับ ฮาลันยังไม่พร้อมนะครับก็ต้องบอกว่าเอเวอร์ตันดีขึ้นผิดหูผิดตานะครับทีมของชอนไดส์แม้ว่าจะแพ้เกมล่าสุดแต่เขาทำได้ดีมากๆนะครับในการชนกับสเปอร์แถมวันนี้เล่นในบ้านด้วย ต้องมาเจอซิตี้ที่แชมป์สโมสรโลกทีมล่าสุดแต่ความฟิตดูแล้วเป็นรองแน่ๆครับเพราะเดินทางไกลครับแล้วก็ผมมองว่าคู่นี้เอเวอร์ตันน่าจะสู้ตายครับแล้วคิดว่าจะสู้ได้ดีด้วยแต่และอาจจะถึงขั้นดีพอจะแบ่งแต้มจากซิตี้ได้เลยเพราะซิตี้ฟอร์มในลีกช่วงหลังๆก็ต้องบอกว่าแย่จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าเอเวอร์ตันจะยันเสมอซิตี้ได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ สรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับเบรนท์ฟอร์ดครับจะเปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตัน สองหนึ่ง ครับคู่ที่สองเชลซีจะเล่นลอนดอนลอนดอนดาร์บี้แมตช์เอาชนะคริสตัลพาเลซสองประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับเอเวอร์ตันอาจจะดีพอที่จะยันเสมอซิตี้ได้เลยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซด์ก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ